ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะกอดตัวเธอ,เอไว้แล้วไม่มีวันหายไปถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจเพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอคำสัญญาของฉันจะไม่มีวันเลือนลางจะอยู่และคู่กับเธอเหมือนยังเดือนคู่ดาวและขอแค่เธอไม่เปลี่ยนไปฉันจะคอยเฝ้า ฉันที่มันดวงไน,น้อยมันจะเป็นของเธอตลอดไปโอ้ oh, แม่การได้อย่าลาจากในทุกคำคืนอย่าคิดมากพี่จะอยู่ข้างๆไม่หนีไปจะกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหงาใจและฉันจะมีแค่เพียงเธอยามลืมตายฉันได้ตื่นอยู่ข้างเธอถ้าหากว่าฝันแล้วมือก็อยากจะเจอแต่หน้าเธอวันไหนอยู่แสง